สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 ค่ะ การพยากรณ์ดวงชะตาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการ guideline เป็นเพียงการแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นการดูจากดวงดาวไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงเฉพาะรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะโดยภาพรวมในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถือว่าจะมีเกณฑ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะจะเป็นจังหวะที่ดาวพระอังคารนั้นได้ทำการโคจรหลุดออกจากการเล็งกันกับดาวพระเสาร์แล้วต้องอธิบายให้ซ้ำกันแบบนี้นะคะว่าดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในช่วงที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่ 17-18 สิงหาคม ปี 2566 ดาวพระอังคารยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์อยู่นะเพราะฉะนั้นตัวคุณจะได้รับอิทธิพลตรงนี้ยิ่งดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวคู่แตกหักเป็นดาวของสงครามเป็นดาวของภัยพิบัติเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกอึดอัดอึมครึมเหนื่อยนะคะเวลาทำอะไรแล้วเอ๊ะมันติดติดขัดขัดนะคะหรือว่าเวลาลงมือทำอะไรแล้วมันมักจะมีอุปสรรคมาคอยกีดขวางอยู่เสมอเนี่ยค่ะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวแต่หลังจากวันที่ 18 สิงหาคมปี 2566 เป็นต้นไปดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณจะไม่ต้องเล็งกันกับดาวพระเสาร์แล้วค่ะก็จะมีความโล่งโปร่งใจมากยิ่งขึ้นการพูดคุยการเจรจาการติดต่อการสื่อสารการดีลงานหรือแม้แต่ภาระหน้าที่ต่างๆก็จะทำได้สำเร็จง่ายมากขึ้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาคือช่วงที่ดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระเสาร์นั้นเป็นจังหวะที่ชาวพิจิกหลายๆคนนะคะเจอกับปัญหาหนักเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงิน หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องสุขภาพรวมไปถึงปัญหาความรักความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนนะคะดำเนินงานอะไรอยู่อาจจะมีเกณฑ์ถูกเบรกถูกชะลอถูกพักงานหรือจะต้องไปทำงานที่คุณไม่ถนัดต้องไปร่วมงานกับคนที่คุณไม่ค่อยชอบหรือเจอกับการเปรียบเทียบเจอกับการแข่งขันลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้บางคนนะคะอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งรังแกใส่ร้ายป้ายสีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายจุกจิกมันค่อนข้างเยอะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเดินทางมีรายจ่ายปุบปับฉุกเฉินที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อนเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะนี่คือช่วงที่ผ่านมาซึ่งหนักหน่วงเลยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ช่วงที่ผ่านมานะเรื่องราวเหล่านี้ที่สมัยได้กล่าวไปอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะคะเพราะอิทธิพลของดาวพระอังคารที่เล็งกันกับดาวพระเสาร์นั้นยังคงอยู่ต้องรอหลังวันที่18สิงหาคมเป็นต้นไปถึงจะโล่งโปร่งใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลไปค่ะขอให้คุณสู้ทำตามหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแล้วเราก็รอที่จะไปถึงชัยชนะไปถึงความสำเร็จนั้นด้วยกันเพราะหลังวันที่18สิงหาคมเป็นต้นไปนอกจากดาวพระอังคารจะโยกย้ายแล้วดาวพระอาทิตย์ก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีเช่นกันค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานดาวพระอาทิตย์จะมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่18สิงหาไปจนถึงช่วงกลางเดือนกันยาทำให้การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นมีความสำเร็จราบรื่นหยิบจับทำสิ่งใดสิ่งนั้นมีโอกาสสำเร็จหยิบจับทำอะไรสิ่งนั้นมีโอกาสโด่งดังเพราะดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของแสงสว่างเป็นดาวแห่งการเริ่มต้นค่ะคุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้เลยใครมีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวอยากจะเริ่มอยากจะลงมือทำเริ่มได้เลยลงมือทำได้เลยอย่ารีรอนะคะชาวพิจิกอย่ารีรอนะคะขอให้คุณสู้มุ่งมั่นสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะอีกดาวดวงหนึ่งนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิกได้ทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะก็จะส่งผลให้โชคลาภเนี่ยมันจะมาจากการลงมือทำ ชาวพิจิกเนี่ยอย่ารอคอยโอกาสอย่ารอคอยการช่วยเหลือคุณต้องลงมือทำคุณต้องเป็นจังหวะของการพึ่งพาตัวเองแล้วมันจะมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงนะคะสมัยต้องพูดคำนี้เลยนะอย่างคาดไม่ถึงอาจจะได้โชคลาภใหญ่หรืออาจจะได้โชคบางอย่างที่ เป็นมรดกแบบนี้ก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ญาติพี่น้องมีการแบ่งที่แบ่งทางก็ได้หรือเป็นของมงคลของศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้เข้ามาครอบครองในระยะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเดี๋ยวช่วงปลายเดือนสิงหาคมจะมีการโคจรกลับมาอยู่ที่ราศีกรกฎนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภาของดวงชะตาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคส่งผลทำให้ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ราบรื่นเรียบร้อยในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะในช่วงปลายเดือนด้วยซ้ำนะคะใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วใครที่เคยมีปัญหากันก็จะได้เคลียร์ใจกันในช่วงปลายเดือนหรือจะได้เปิดอกคุยกันหรือจะมีความเข้าอกเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนั่นเองนะคะพยายามหาเวลาให้กันนะอย่าละเลยในความสัมพันธ์ส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะต้องบอกว่าเสน่ห์แรงนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพระพุธมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์นะคะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารเนี่ยค่ะมันจะเป็นที่ถูกตาต้องใจจากคนเพศตรงข้ามหรือใครที่ยังโสดอยู่เนี่ยคุณพูดกับใครคนคนนั้นเขาจะรู้สึกดีกับคุณอ่ะมันเป็นลักษณะนี้เหมือนคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะหว่านเสน่ห์กลับกลายเป็นว่าคนคนนั้นเขาตกหลุมเสน่ห์นะคะคือเขาชอบคุณไปเลยอ่ะประมาณอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวพิจิกคนโสดส่วนท่านใดที่มีคู่ต้องระมัดระวังต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่คนมีคู่จะแอบเหลียวแลจะแอบมองคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ